หลังจากแบร์รี่ได้ย้อนเวลากลับไปเพื่อช่วยแม่ไม่ให้ถูกฆ่าทำให้เกิดไทม์ไลน์ใหม่ และตอนนี้แบร์รี่ก็ได้พบกับความสุขจริงๆสักที ครอบครัวอเลนได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา และได้สร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆกับเพื่อน ในไทม์ไลน์ใหม่นี้ ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้สวย แต่ทว่าหลายครั้งที่ความรู้สึกบางอย่างในหัวของแบร์รี่ที่เขาไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร เขาจึงได้ไปถามทอนหรือ Reverse Flash ที่เขาจับมาขังไว้ ทอนได้บอกถึงผลข้างเคียงในการเปลี่ยนแปลงเส้นไทม์ไลน์และสิ่งที่แบร์รี่กำลังเผชิญอยู่ คือเขากำลังลืมเหตุการณ์ต่างๆก่อนหน้า Flashpoint และจะถูกแทนที่ด้วยความทรงจำใหม่ๆ และถ้าหากแบร์รี่ใช้ชีวิตในเส้นไทม์ไลน์นี้ต่อไป สักวันเขาอาจลืมตัวตนว่าเขาคือ The Flash และอาจส่งผลกระทบต่อจักรวาลที่ไม่มี The Flash ความยุ่งเหยิงที่จะตามมาและไม่อาจกลับไปแก้ไขได้อีก แบร์รี่ไม่อาจรับความจริงนี้ได้ เพราะทุกสิ่งในเส้นไทม์ไลน์นี้คือสิ่งที่เขาวาดฝันมาตลอด ได้อยู่กับครอบครัว ได้รู้จักกับไอริสและเพื่อนๆ และเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น The Flash ในไทม์ไลน์นี้ เพราะยังมีวอลลี่ที่เป็น speedster ในชื่อคิดแฟลชออกปราบปรามเหล่าร้าย แต่ในคืนหนึ่ง วอลลี่ได้ออกปราบปรามเหล่าร้ายเหมือนเช่นทุกครั้ง แต่ครั้งนี้วอลลี่ชะล่าใจมากเกินไป ทำให้วายร้ายได้ใช้ท่อนเหล็กเสียบท้องของเขาจนบาดเจ็บสาหัส แม้แบร์รี่จะช่วยเหลือและจัดการกับวายร้ายได้ แต่อาการของวอลลี่ก็ยังน่าเป็นห่วง และตอนนี้ความทรงจำของแบร์รี่ก็แทบจะเลือนลาง รวมถึงความเร็วที่ค่อยๆหายไป วิธีเดียวที่ทำให้เขาทำทุกอย่างให้เหมือนเดิม คือแบร์รี่ต้องให้ทอนกลับไปที่จุดเริ่มต้นที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ คือการกลับไปหยุดตัวเขาไม่ให้ช่วยแม่และฆ่าเธอ แม้มันจะเจ็บปวด แต่เพื่อกู้สิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปจำต้องทำให้ทุกอย่างเป็นในแบบที่มันควรจะเป็น และตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว วันรุ่งขึ้นเขาได้ไปทำงานตามปกติ แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือณห้องทำงานที่สถานีตำรวจดันมีเจ้าหน้าที่อีกคนอย่างจูเลียตอาศัยร่วมห้องเดียวกับเขา ซึ่งโดยปกติแบร์รี่เป็นเจ้าหน้าที่เพียงคนเดียวในสถานีแห่งนี้ ซึ่งแน่นอนความผิดเพี้ยนของ Flashpoint ยังคงส่งผลกระทบในเส้นไทม์ไลน์ปกติอยู่ รวมถึงพี่ชายของซิสโก้ที่ได้ตายไปจากผลกระทบจาก Flashpoint ณ ตอนนี้ซิสโก้เริ่มถึงทุกๆคนยังไม่รู้ถึงการมีอยู่ของเหตุการณ์ Flashpoint อีกด้านได้มีผู้นำกลุ่มลัทธิบางอย่างได้ทำการเรียกชายคนหนึ่งมา และได้ให้เขานิมิตภาพเหตุการณ์ในเส้นไทม์ไลน์แฟลชพอยต์ที่เขาเป็นเมตาฮิวแมนที่ทรงพลัง ผู้นำกลุ่มอย่างอัลคามีจึงได้ให้พลังนั้นคืนสู่ชายคนนี้ สิ่งแรกที่ชายคนนี้ทำคือกลับไปจัดการกับแฟลชคนที่พรากช่วงเวลาแฟลชพอยต์ที่เขาเคยเป็น speedster ที่ไร้เทียมทาน แบร์รี่ไม่เข้าใจกับเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้น เขาจึงวิ่งเดินทางข้ามเวลาและหวังว่าเขาจะหยุดเหตุการณ์แฟลชพอยต์ก่อนที่มันจะเริ่ม แต่ทว่าเจได้มาห้ามเขาไว้ และอธิบายว่า เขาเข้าใจว่าทำไมแบร์รี่ถึงอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีต แต่เจมาตักเตือนถึงผลกระทบที่จะตามมา เพราะเขาก็เคยเป็น speedster ที่เคยทำผิดพลาดมาก่อน และจากประสบการณ์คนที่วิ่งมาก่อน เขากล่าวว่าแบร์รี่พยายามแก้ไขอดีต ให้ลองมองแก้วกาแฟนี้เป็นเหมือนรอยแตกร้าว ถึงจะเอาเศษที่แตกแล้วมาประกอบให้เหมือนเดิม แต่มันก็ยังมีรอยต่อ เปรียบดังเส้นเวลาที่ไม่อาจกลับไปให้เหมือนเดิมทั้งหมด มันคือความขัดแย้งของเวลา พวกเราไม่ใช่พระเจ้า พวกเราเป็นมนุษย์ สิ่งที่เราได้รับพลังนี้ จงตัดสินเองว่าควรใช้มันอย่างไร จะเป็นเพียงคนที่กลับไปแก้ไขอดีตทุกครั้งที่ทำพลาด หรือจะเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันและก้าวต่อไป และจากคำพูดของเจ แบร์รี่ยอมรับและเล่าเรื่องราวแฟลชพอยต์ให้กับคนในทีมฟัง ซึ่งแน่นอนคนในทีมผิดหวังในตัวแบร์รี่มาก เพราะไทม์ไลน์นี้ได้ทำให้พี่ชายของซิสโก้ตาย และเป็นรอยร้าวที่เกิดขึ้น สร้างความผิดใจให้กับซิสโก้ที่มีต่อแบร์รี่เป็นอย่างมาก และครั้งนี้แบร์รี่เลือกที่จะอยู่กับมัน แม้มันจะเจ็บปวดก็ตาม ไม่นานแบร์รี่ได้เข้าต่อสู้กับเมตาฮิวแมนแฟลชพอยต์และชนะอีกครั้ง ครั้งนี้เขาได้รับรู้แผนการของอัลคามีที่พยายามเตรียมโลกผู้คนที่เคยมีพลังในแฟลชพอยต์จะได้รับพลังนั้นคืน วันต่อมาแฮร์รี่และเจสซี่ได้เดินทางมาที่เอิร์ธวันเพื่อขอให้ตรวจสอบร่างกายของเจสซี่ หลังจากตอนที่แบร์รี่เอาพลังคืนในซีซั่นที่ 2 ตอนนั้นเจสซี่ได้รับผลกระทบสสารมืดเข้าไปเต็มๆ ทำให้เธอกลายเป็น speedster ในตอนนี้ วอลลี่ดูผิดหวังมากเพราะเขาเองก็โดนสสารมืด แต่ทำไมเขาจึงไม่มีพลังเหมือนกับเจสซี่ แต่เขาพยายามที่จะไม่ใส่ใจในเรื่องเหล่านี้ เพราะทั้งวอลลี่และเจสซี่ทางด้านความสัมพันธ์ พวกเขาพัฒนาไปมากกว่าคำว่าเพื่อน ทางด้านแฮร์รี่ที่คิดว่าสิ่งที่จะเป็นต่อทีมแฟลชก็คือเวลส์ เขาจึงสร้างเครื่องมือส่งสัญญาณไปยังพระหูจักรวาล เพื่อทดสอบเวลมาร่วมทีม เนื่องด้วยแฮร์รี่ไม่สามารถอยู่ที่เอิร์ธวันได้ตลอด เขาจึงพยายามคัดเลือกเวลส์ที่มาร่วมทีม และเวลส์ที่ดีที่สุดก็คือ HR เวลที่มีอารมณ์ขัน ทางเคทลินที่รู้สึกความผิดปกติในร่างกายของเธอ เพราะจู่ๆร่างกายของเธอก็มีอุณหภูมิที่ติดลบ จนสิ่งรอบตัวกลายเป็นน้ำแข็ง แต่เธอเลือกที่จะไม่บอกคนในทีม และไปปรึกษาแม่ของเธอที่ต่างเมือง และพบว่าโมเลกุลในร่างกายของเธอ กำลังเปลี่ยน ยิ่งเธอใช้พลังแบบไม่ตั้งใจมากเท่าไหร่ มันอาจเปลี่ยนแปลงเธอเป็นอีกคนได้เลย ทางวอลลี่ในช่วงที่ผ่านมา เขาฝันถึงเกี่ยวกับตัวตนที่เขาเคยเป็นในไทม์ไลน์แฟลชพอยต์ โจกังวลเกี่ยวกับความฝันของวอลลี่ เพราะมันอาจไม่ใช่แค่ความฝัน มันอาจเป็นความทรงจำ ที่แล่นมาในหัวของวอลลี่เกี่ยวกับแฟลชพอยต์ แบร์รี่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวอลลี่ที่เขาเคยเป็นแฟลชต่อสู้อาชญากรรม วอลลี่ค่อนข้างไม่พอใจ ทั้งโจและแบร์รี่ ถ้าหากวันหนึ่งเขามีพลังแบบนั้นขึ้นมา โจจะให้เขาเป็นแฟลชหรือไม่ ซึ่งแน่นอนว่าโจไม่ยอมให้วอลลี่เป็นแบบนั้นแน่นอน เพราะมันอันตราย แต่วอลลี่เถียงขาดใจว่าทำไมเขาจึงทำแบบแบร์รี่ไม่ได้ แบร์รี่ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่โจก็ให้อภัย แบร์รี่ไม่ใช่ลูกแท้ๆ แต่โจกลับเชื่อใจเขามากกว่าวอลลี่ ทางด้านสตาร์แล็บ HR เวลมีปัญหาเพราะเขาคือเวลส์ ซึ่งใบหน้าของเขาได้ไปเหมือนกับฮอริสันเวลฆาตกรที่ฆ่าแม่แบร์รี่ เขาจึงใช้อุปกรณ์ปรับเปลี่ยนโครงสร้างใบหน้าทำให้เขาสามารถออกไปไหนมาไหนข้างนอกได้ กลับมาที่วอลลี่ที่ได้ยินเสียงของอัลคามีและเขา ก็ได้ปั่นหัวของวอลลี่จนทำให้นึกถึงเหตุการณ์แฟลชพอยต์รู้สึกถึงความเจ็บปวด แต่หากวอลลี่ไม่อยากอยู่ในสภาพเช่นนี้ วอลลี่จะต้องมาหาเขา ทีมแฟลชได้พูดคุย ว่าจะหยุดอัลคามีได้ คือต้องให้วอลลี่ไปหา โดยโจจะนำกำลังหน่วยสวัสดไปร่วมแผนการครั้งนี้ด้วย เมื่อไปถึงอัลคามีได้กล่อมวอลลี่เอาพลังในไทม์ไลน์แฟลชพอยต์คืน แต่วอลลี่แค่เพียงอยากให้ความเจ็บปวดนี้หายไป แฟลชและหน่วยสวัสดเข้าจับกลุ่มอัลคามีและพรรคพวก แต่อัลคามียังมีไม้เด็ดต่อสู้กับแฟลชโดยการใช้ศิลา แต่โจเข้ามาร่วมสู้ในครั้งนี้ด้วย จนศิลากระเด็นออกไป ก้อนศิลานั้นได้เรียกวอลลี่ให้สัมผัสกับมัน วอลลี่ที่ตกอยู่ในภวังค์จึงได้สัมผัส และร่างกายของเขาก็ถูกหุ้มไปด้วยอะไรบางอย่างที่คล้ายกับดักแด้ และผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดก็ได้ปรากฏตัว เทพเจ้าแห่งความเร็วสเวทา ผู้มีเพียงสปีดเตอร์เท่านั้นที่จะสามารถมองเห็นเขาได้ สเวทาลากแฟลชไปทั่วเมืองซ้อมเขาจนปางตาย แต่ยังโชคดีที่ทีมแฟลช มีแผนโดยการให้ซิสโก้เปิดรอยแยก และให้เคทลินใช้พลังแช่แข็งสเวทา จนพวกเขามองเห็นมัน แต่สเวทาก็ได้หนีไป เคทลินที่ใช้พลัง เธอเริ่มเสียการควบคุมร่างกาย และได้จับจูเลียตเพื่อให้เขาหาที่อยู่ของอัลคามีเพื่อให้เขากำจัดพลังนี้ แม้แบร์รี่จะมาเกลี้ยกล่อม แต่เคทลินที่ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนไปอีกคน หรือจะเรียกเธอว่า Killer Frost เธอได้พูดย้ำสิ่งที่แบร์รี่ทำผิดพลาดอย่าง Flashpoint ครั้งนี้ซิสโก้ที่ได้ยิน และคิดทบทวนว่ามันอาจจะจริงที่แบร์รี่ทำลายชีวิตพวกเราทุกคน มันทำให้เกิดรอยร้าวอีกครั้ง และครั้งนี้ก็ยากที่จะกลับมาเช่นดังเดิม แต่ในอีเวนต์การ crossover ที่มีชื่อว่า Invasion ซิสโก้พยายามหลบหน้าแบร์รี่ เขาดันได้กระทำการบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงเส้นเวลาแบบไม่ได้ตั้งใจ และเขาเริ่มเข้าใจความรู้สึกของแบร์รี่ทำให้พวกเขาทั้งคู่กลับมาเป็นเพื่อนกันเช่นเดิม ทางวอลลี่ ตอนนี้โจได้ทำการผ่าวอลลี่ออกมาจากดักแด้จนเกิดการระเบิด วอลลี่ที่สับสนว่าตัวเขาเป็นอะไร จึงได้วิ่งหนีหายไป แต่ทีมแฟลชก็ตามตัวจนเจอ และพาเขากลับมารักษาที่สตาร์แล็บ ตอนนี้เขาได้กลายเป็น speedster เขาไวมาก เร็วใกล้เคียงกับแบร์รี่ตอนได้พลังครั้งแรก ทางจูเลียตเราจะได้พบความจริงที่ว่าเขาทำงานให้กับสเวทา และเขาคืออัลคามี แบร์รี่ได้เดินทางไปยังเอิร์ธทรีเพื่อสอบถามข้อมูลจากเจเรื่องสเวทา เจเล่าว่าตำนานได้กล่าวว่าสเวทาคือมนุษย์คนแรกของโลกที่มีพลัง ที่ได้รับพลังจากซีลา และจากนั้นเขาก็กลายเป็นเทพเจ้าแห่งความเร็ว และตอนนี้เจเชื่อว่าสเวทาจะกลับมาหาแบร์รี่อีก ไม่นานทีมแฟลชได้ตรวจเจอพลังงานจากซีลา แบร์รี่และเจได้วิ่งไป เพื่อหยุดอัลคามี แต่พวกเขากลับพบเจอกับสเวทา แบร์รี่เข้าไปหยุดอัลคามีเพื่อชิงซีลา เพราะซีลาคือสิ่งเดียวที่กักขังสเวทาได้ และเขาก็ทำสำเร็จพร้อมจับอัลคามีหรือจูเลียตมาได้ แบร์รี่ขอความร่วมมือกับจูเลียตโดยการถอดหน้ากากของตัวเอง และขอให้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับซีลา จูเลียตเล่าว่าเขาตามหาซีลาเพื่อชุบชีวิตน้องสาว เขาตามหามันจนเจอ แต่ตั้งแต่นั้นเขาก็มีอาการหมดสติแบบไม่รู้ตัวว่าอะไรเกิดขึ้น เขาอาจกลายเป็นอัลคามีแบบไม่รู้ตัว ทีมแฟลชได้ทำการทดลองโดยใช้จูเลียตเชื่อมต่อกับสเวทา คลื่นสมองของสเวทาได้เข้ามา สเวทาได้กล่าว เขาคือผู้คุมความเป็นความตาย จะมีคนหนึ่งต้องตาย อีกคนหนึ่งจะทุกข์ทรมานยิ่งกว่าตาย เขาคืออนาคตของแฟลช เขามาเพื่อกำจัดทุกอย่าง เพราะในอนาคตแบร์รี่ได้กักขังเขา เขาจะมาทวงทุกอย่างที่เป็นของเขาคืน เพื่อกักขังสเวทาอย่างถาวร เจจึงบอกว่าอาจจะต้องเอาศิลาไปไว้ในที่ที่ไม่มีใครหาเจออย่าง Speed Force และแผนการก็ได้เริ่มขึ้น แบร์รี่โยนศิลาเข้า Speed Force แต่ผลจากแรงปะทะทำให้แบร์รี่หลุดเข้าไปยังโลกอนาคตในช่วงเวลาสั้นๆ ที่สเวทากำลังฆ่าไอริสอีก 5 เดือนจากนี้ เจได้ดึงตัวเขากลับมา พร้อมบอกว่านั่นคือความเป็นไปได้ มันอาจเกิดขึ้นหรือไม่อาจเกิดขึ้นก็ได้ อนาคตยังไม่ถูกเขียน แปลว่าเรายังมีเวลาช่วยไอริสและหาสาเหตุเพื่อกักขังสเวทาอีกครั้ง เพราะเหตุนี้แบร์รี่จึงตระหนักว่าเขาจะทำทุกอย่างให้มีความสุข เขียนอนาคตที่สดใส ใช้ชีวิตคู่กับไอริสในบ้านหลังเล็กๆด้วยกัน แบร์รี่กังวลเกี่ยวกับอนาคต จึงได้ให้ซิสโก้ไว้เพื่อหาเบาะแสในอนาคต และพวกเขาได้เห็นข่าวในวันนั้น และเกิดทฤษฎีที่ว่าเกิดขึ้นได้ เท่ากับเราสามารถช่วยไอริสได้ และตอนนี้ทีมแฟลชก็ได้สมาชิกใหม่อย่างจูเลียตเข้าร่วมทีมเพื่อหยุดสเวทา ทางทีมแฟลชตอนนี้เร่งฝึกวอลลี่ให้เร็วถึงมัคที่ 3 เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการหยุดสเวทา ทางวอลลี่เริ่มเห็นภาพหลอน แต่ที่จริงไม่ใช่ ตอนนี้สเวทากำลังหลุดจากสปีดฟอร์ส สเวทาเริ่มปั่นหัววอลลี่จนเขาทนไม่ได้ และจะกำจัดสเวทาอย่างถาวรโดยการเปิดสปีดฟอร์ส แต่เขากลับถูกสปีดฟอร์สดึงตัวเข้าไป เพื่อเป็นตัวตายตัวแทนของสเวทา และสเวทาก็ได้หลุดจากการกักขังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขากลับมาต่อสู้กับแฟลช แบร์รี่สู้กับสเวทาไม่ได้เลย แถมยังถูกแทงจนบาดเจ็บ แม้ร่างกายจะไม่พร้อม แต่แบร์รี่เลือกที่จะตามหาวอลลี่ในสปีดฟอร์สโดยการฝากให้ทีมแฟลชและเจสซี่เป็นคนดูแลเมืองแทน เมื่อเข้าไปแบร์รี่ตามหาวอลลี่ แต่ทว่าเจได้เข้ามาและบอกว่าเขามาที่นี่เพื่อจะช่วย สปีดฟอร์สจะขาดการสมดุล และจะต้องมีสปีดเตอร์อยู่ที่นี่เพื่อแทนวอลลี่ และเจเลือกที่จะอยู่เป็นตัวตายตัวแทน เพราะเขาวิ่งมามาก นี่อาจเป็นเส้นชัยของเขา เจได้กล่าว แบร์รี่ให้คำมั่นสัญญา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะกลับมาช่วยเจแน่นอนในสักวัน เมื่อทุกอย่างจบลง แบร์รี่ตัดสินใจขอเอลิสแต่งงาน เพื่อใช้ชีวิตคู่ในแบบที่ตัวเองต้องการ แบร์รี่คิดว่าหากอนาคตถูกเขียนว่าอลิสตาย จากสเวทา เขาอาจจะต้องเดินทางไปในอนาคตเพื่อหาคำตอบว่าสเวทาคือใคร และจะหยุดมันอย่างไร ทางเคทลินที่ตอนนี้เสียการควบคุม และกลายเป็นคิลเลอร์ฟรอส และได้หนีไป แบร์รี่คิดว่าทุกอย่างเริ่มไม่ดีแล้ว จึงต้องเดินทางไปอนาคตตอนนี้เลย และรีบตามหาคำตอบจากทีมแฟลชในอนาคต และจะรีบกลับมา เมื่อไปถึงอนาคต 8 ปีจากนี้ เขาพบว่าเป็นโลกที่หดหู่ บ้านเมืองโดรกร้างพอสมควร และได้พบกับความจริงที่ว่าทีมแฟลชในอนาคตไม่สามารถเอาชนะสเวทาได้ ไอริสตาย ทุกคนสิ้นหวัง แบร์รี่พบกับทีมแฟลช และตัวเองในอนาคต พวกเขาไม่รู้ว่าสเวทาคือใคร เราอาจกำหนดมาให้แพ้ และบอกแบร์รี่ ให้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับไอริสให้คุ้มที่สุด นี่เป็นคำแนะนำเดียวที่ให้ได้ แม้จะไม่ได้คำตอบ แต่สิ่งที่เขาทำได้คือทำให้ทีมแฟลชในอนาคตกลับมาสามัคคีกันอีกครั้ง แบร์รี่ในอนาคตจึงได้ให้ ชื่อนักฟิสิกส์คนหนึ่ง เธอจะสามารถสร้างกับดักที่กักขังสเวทาได้ และอาจจะเป็นประโยชน์ เขาช่วยได้เท่านี้ ทางด้านสเวทาตอนนี้เขาได้ไปชวนคิลเลอร์ฟรอสมาร่วมแผนการกำจัดทีมแฟลช เพื่อแลกกับการที่เขาจะกำจัดเคทลิน ไปอย่างถาวร แบร์รี่เริ่มคิดทบทวนคำพูดของสเวทา สเวทารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับแบร์รี่ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับทุกคน เขา นำหนึ่งก้าวเสมอ เขา คืออนาคตของแฟลช แบร์รี่เริ่มคิดออกจึงได้วิ่งไปเพื่อตามหาสเวทา ตอนนี้เขารู้แล้วว่าสเวทาคือใคร อดีต ปัจจุบัน อนาคต สเวทารู้ทั้งหมด รู้ความกลัว ความรัก เขาคิดมาตลอดว่าสเวทานำหนึ่งก้าวเสมอ แต่ไม่ใช่ สเวทาอยู่ตรงนั้น เคยเป็น ตอนที่สเวทาเคยเป็นแบร์รี่ และเขาคิดถูกภายใต้ชุดเกราะนี้ คือแบร์รี่ แฟลชในอนาคต สเวทาคือร่างในอีกห้วงเวลาของแบร์รี่ ที่แบร์รี่สร้างมาเพื่อต่อกรกับสเวทาในอนาคต ร่างต่างเวลานั้นรอดมาได้ และได้น้อยเนื้อต่ำใจที่ตัวเองไม่ใช่แบร์รี่อเลนที่ทุกคน สเวทาที่เหงาและโดดเดี่ยวเดียวดาย จึงได้แต่งเรื่องเทพแห่งความเร็ว และจะทำให้แบร์รี่เจ็บปวดที่สุด โดยการฆ่าไอริส เพื่อให้แบร์รี่เข้าสู่ความมืด และตอนนั้นสเวทาจะได้เกิดใหม่อีกครั้ง เมื่อรู้ว่าสเวทาคือใคร ทีมแฟลชจึงได้ให้แบร์รี่รู้แผนการบางส่วนเท่านั้น เพื่อไม่ให้ข้อมูลความทรงจำเข้าไปยังสมองของสเวทา และตอนนี้แผนพร้อมแล้ว กับดักสปีดฟอร์สสามารถถ่วงเวลาสเวทา แต่ไม่อาจกำจัดมัน ภาพที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นได้ย้อนกลับมา สเวทาได้ฆ่าไอริสจนสิ้นใจ แต่นี่ไม่ใช่ไอริสตัวจริง HR ได้สละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยทีมแฟลช และนี่เป็นแผนที่ HR ได้วางแผนสลับตัวกับไอริส HR ตายอย่างฮีโร่ ฮีโร่ท่ามกลางหมู่ฮีโร่ อนาคต และตอนนี้ผลกระทบจากเวลากำลังที่จะลบสเวทาในอีกไม่กี่ชั่วโมง เขาจึงต้องทำทุกอย่างทุกหนทาง จนกว่าพาราด็อกจะมาถึงตัว โดยการทำให้กิลเลอร์ฟรอสกำจัดแบล็กแฟลชเพื่อถ่วงเมื่อสปีดฟอร์สถูกเปิด เจได้วิ่งออกมาต่อสู้กับสเวทา ทีมแฟลชมาสมทบเข้าต่อกร พวกเขาต่อสู้กันอย่างดุเดือด ซิสโก้กับคิลเลอร์ฟอร์สได้สู้กัน แต่ซิสโก้เสนอทางเลือกโดยการให้ยาเพื่อให้กลับมาเป็นเคทลินคนเดิม สเวทาเข้ามาขัด และกำลังที่จะฆ่าซิสโก้ แต่คิลเลอร์ฟอร์สได้กลับใจและเข้ามาช่วย และร่วมสู้กับทีมแฟลชทางแบร์รี่ที่ตอนนี้ต่อสู้กับสเวทา เขาได้ใช้พลังทั้งหมดที่มีสร้างแรงสั่นสะเทือนเข้าไปยังชุดเกราะและสละชุดของสเวทาทิ้ง และได้ต่อยหน้าสเวทาจนล้มลง ในตอนนั้นเขาได้ชะล่าใจสเวทาลุกขึ้นและพยายามที่จะฆ่าแบร์รี่ แต่ไอริสได้ใช้ปืนยิงที่เขาทิ้ง และสเวทาก็ถูกลบไปอย่างถาวร ทุกอย่างจบลงทีมแฟลชไปร่วมงานไว้อาลัย HR จากนั้นไม่นานพวกเขาก็ต้องตกใจ สายฟ้ามากมายเกิดขึ้น และผ่าลงในเซ็นทรัลซิตี้ เจได้กล่าวเมื่อสปีดฟอร์สไร้ซึ่งสปีดเตอร์ มันจะขาดความสมดุล ตอนนี้เจออกมาแปลว่ามันว่างเปล่า มันจะหยุดเหตุการณ์ก็ต่อเมื่อมีสปีดเตอร์เข้าไป แบร์รี่ตัดสินใจรับผิดชอบโดยการเข้าไปยังสปีดฟอร์สและ series ก็เป็นอันจบ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อก็ติดตามชมในซีซั่นที่ 4 นะครับ